สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ท่านผู้ชมนะครับทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เรา เติมน้ำแบบเต็มถังนะครับท่านผู้ชม ให้น้องเขาได้เล่นนะครับ ไม่รู้ว่า <laughs> น้ำหอมของเราจะเล่นหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับนี่นี่นี่ กำลังเช็คอยู่นะครับว่านี่นี่เข้าได้หรือเปล่าลงได้หรือเปล่านี่มาแล้วครับมาแล้ว โอเคนี่ <laughs> โอ้ย เอายังไงเอาเอาถอยเอาถอย นะครับ นี่ จะเอาหรือเปล่านี่คันคันถูก่อนขอถูก่อน นะครับ นี่ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับยามบ่ายๆนะครับ ก็อยากให้น้องช้างเขารีแลกซ์นะครับอยากให้น้องช้างเขาเล่นน้ำนะครับ ก็เลยเปิดน้ำใส่ถังฮะกว่าจะเต็มใช้เวลา กี่ชั่วโมงพี่ต้อมสองชั่วโมงได้ไหมนี่ สองชั่วโมงนะครับกว่าจะเต็มถังนะ อืมคันนะครับคัน ลงครึ่งตัวนะฮะอีกครึ่งตัวอยู่ด้านนอกนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่า ตอนเขา นอนในน้ำฮะ จะ อารมณ์ประมาณไหน <laughs> โชว์ก้นเนี่ย ก้นเซ็กซี่เหลือเกินนะครับ สี่เดือนแล้วนะครับสี่เดือนแล้ว เขาก็ค่อยๆทำความ รู้จักนะครับแล้วก็ค่อยๆขยับตัวเองนะครับ ก็ อยู่ดีๆจะให้ลงเลยก็ เขายังไม่แน่ใจนะฮะเขาต้องเช็คก่อนนี่นี่นี่ <laughs> โอ้ยโอ้ยสะดุ้งกลัว น้ำเยอะนะครับวันนี้ใส่น้ำเต็มเลยนะครับใส่น้ำเต็มถังเลยนะครับ โอ้ยลงแป๊บเดียวขุ่นแล้วนะ เดี๋ยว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 ผมต้องเอาน้ำ ขยับเข้าไปนะครับไม่งั้น อึ๊บนี่ พี่ตั้มปิดน้ำให้หน่อยพี่ตั้ม เอาใหม่เอาใหม่ นี่ เอาเอายังไงเอา โอ้โห โอ้ยมุดมุด ชอบเหลือเกินโอ้ โอ้ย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  เอา เขาจะเล่นสักพักนะครับถึงจะแบบมั่นใจแล้วเขาก็จะนอนนะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่ามันยังไม่โอเคพอนะฮะเพราะว่า น้องเขาสี่เดือนอยู่เนาะยัง ต้องทำความเข้าใจนะครับกับอุปกรณ์หรือว่า <laughs> ตกตก ไปแล้วไปแล้ว โอ้ยเนาะ หนุนลงใหม่แล้วครับท่านผู้ชมอึ๊บนี่ไง อึ๊บอึ๊บเอา เอายังไงอึ๊บอึ๊บ เขาก็เป็นเด็กน้อยเนาะก็มีความสุขกับการเล่นน้ำนะครับท่านผู้ชมนี่นี่นี่ดูปีนเอา น้ำโอ้โหหัวทิ่มแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ยตายแล้วตายแล้ว นู่น โอ้ยขาติดนะ ที่จริงไม่ได้ติดหรอกแกไม่ยอมยกขาทิ้งตัวเฉย เดี๋ยวค่อยดูกันนะครับว่า เขาจะนอนแบบ คืออารมณ์ของผมนะอารมณ์ของผมก็คืออยากให้น้องช้างนอนแช่ครับ อันนี้อันนี้เขายังไม่ยอมนอนแช่นะครับคือเขาอยากจะเล่นแบบ แบบ แบบนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวลุ้นกันนะครับว่า จะยอมหรือเปล่าเอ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 ายังไงอึบอึบนี่นี่นี่เอาเอาเอา โอ้ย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 เอาไงโอ้ยโอ้ยโอ้ย ติด ติดนั่นติดนี่ตลอดนะที่จริงไม่ได้ติดนะครับเขาก็เล่นสไตล์ของเขาแหละ แกเป็นช้างที่โครงสร้างสวยนะฮะโครงสร้างหุ่นดีนะครับผม เพราะพ่อกับแม่ตัวใหญ่นะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยโอ้ยหัวทิ่มหรอกโอ้ โอ้ยเนาะ นอนดีๆวะลูก นอนดีๆทำไมต้องทำท่านี้ด้วยเดี๋ยวก็เคล็ดหรอก อุ้ยอุ้ยอุ้ย แม่เรียกครับท่านผู้ชม แม่การส่งเอ่อส่งเสียงแบบนี้คือคือเรียกลูกให้เข้าไปใกล้นะครับ โอ้ นี่ฮะอารมณ์นี้เลยนะครับที่ผมอยากให้น้องช้างได้เล่นนะครับ โอ้ย จักเล่นอีหยังก็บลู เล่นนอนแช่เลยนอนแช่เลยนะครับอยากให้นอนแช่เลยไม่อยากให้ออกออกเข้าเข้าออกเงี้ยโอ้โหดู โอ้โห <laughs> โอ้ยเขาก็เขาก็มีวิธีเล่นของเขานั่นแหละครับโอ้ยนั่นหายตัวแล้วครับผม โอ้ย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 เต็มถังแล้วนะเนี่ยสี่เดือนเองนะครับ โอ้ย โอ้ยซ่อนตัวซ่อนตัวจ้าเอ๋ จ้าเอ๋ยังจ้าเอ๋อึ๊บนี่อึ๊บ หัวทิ่มหัวทิ่มโอ้ยตก โอ้ยเอายังไงเนาะเอา เอาไหม หนึ่งสองอึ๊บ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  อึ๊บ เอานอนลงอึ๊บนี่ เอานอนลงเลย อึ๊บออกทำไมอีกเนาะนะครับ แต่ถ้าเป็นถังสีดำนะฮะถังผสมปูนนะครับ ถังใบนั้นน้องเขาค่อนข้างจะจะชอบมากครับเพราะว่า เขาเริ่มต้นกับถังใบนั้นนะครับถังผสมปูนที่เป็นรูปวงรีนะฮะแล้วก็เป็นถังเล็กๆนะครับ ชอบมากนะครับ เพราะว่า เขาเริ่มเล่นนะครับเริ่มเล่นกับถังใบนั้นนะครับอันนี้เป็นถังใบที่สอง นะครับเขาก็ ยังไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่นะครับ โอ้ยเนาะ ช้างหรือว่าพยูนเกยตื้นนะครับ โอ้ยโอ้ย น้ำมันออกหมดแล้วนะครับนี่เดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชมสังเกตรอบนี้นะครับว่า ถ้าน้ำหอมออกมาจากถังนะครับ น้ำจะเหลือเท่าไหร่ จะเหลือครึ่งหนึ่งหรือว่าจะเหลือ เหลือประมาณไหนนะครับท่านผู้ชมลองมาสังเกตกัน ท่านผู้ชมที่ผมพูดไว้นะฮะ เหลือประมาณครึ่งหนึ่งแล้วนะครับเหลือประมาณครึ่งหนึ่ง <laughs> โอ้ยน้ำมันกระชอกออกหมดนะครับเล่นแบบนี้โอ้ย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  นี่ฮะ อุ้ยอุ้ยทำหน้าดุใส่อีกครับท่านผู้ชมเอาไปทางไหนน่ะไปทางไหนเอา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  เอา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 ยังไงนี่เอา โอ้ยทำ <laughs> โอ้ยเนาะ โอ้ยปีนเข้าปีนออกอยู่นี่แหละ โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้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  โอ้โอ้ยโอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อุ้ยอุ้ย โอ้ โอ้จับเลยจับเลยจับเลย shake hand shake hand นะ shake hand shake hand shake hand โอเค shake hand โอเค good job โอเคสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนเนอะอย่าชนฉันนะกระเด็นแน่นอนนะฮะท่านผู้ชม โอ้ยเอาแล้วเอาแล้วนักเลงครับนักเลงเอ้ยนักเลงครับท่านผู้ชมโอ้นักเลงครับนักเลงโอ้ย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  โอ้ยแม่เรียกครับ ไปแล้วแม่เรียกครับผมโอ้ยแต่กลับไม่ถึงตัวแม่นะ วิ่งออกมาเหมือนเดิมนี่ดูดูนักเลงดูปีนไม้ไม้หักไม้หัก เอาไงนั่นโอ้ยตายแล้ว เล่นน้ำดีกว่าลูกเล่นน้ำดีกว่า เออ โอ้ยมีอารมณ์ค้างอะท่านผู้ชมเหมือนกับจะไล่ชนผมตายแล้วตะกี้นี่ ถ้าไม่เป็นมวยนะท่านผู้ชมนี่เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ทำไงดีเนาะ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว เฮ้ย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  เฮ้ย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 อาละวาดแล้ว เฮ้ย ไปแล้วไปแล้ว เอาแล้วครับท่านผู้ชม เอาแล้ว โอ้เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วโอ้ ดุเฉยเลยฮะท่านผู้ชม ไม่ได้นะโตขึ้นไปไม่น่ารักนะ พี่ต้อม พี่ต้อมเอานี้ให้แป้งล่ำกินไปอ้อย โอเคครับท่านผู้ชม น้องเขาก็วิ่งกลับไป ยังอ้อมอกของแม่ๆทั้งสองเชือกนะครับแล้วก็ โอเคไม่เป็นไรนะครับท่านผู้ชม วันนี้อาจจะได้บรรยากาศนะครับให้กับ เอฟ ซี กับท่านผู้ชมได้ดูนะครับประมาณนี้นะฮะท่านผู้ชมนี่จับอ้อยกินเฉยนะฮะ นี่เอายังไงเนาะมาแล้วมาแล้ว โอ้โอ้ โอเคครับวันนี้ก็ ขอขอบคุณทุก ทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมพวกเรานะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ ควานแสบ Channel ด้วยนะครับสวัสดีครับ